ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเช้านี้เดี๋ยวเข้ามา ดูที่สวนยางนะที่บ้านกุ้งเลยนะครับวันนี้เนาะ เมื่อเช้านี้บรรยากาศ เห็นฝนฟ้าตกเนาะ นะครับแล้วก็ออกมาทางหลังบ้านนี่ก็เห็นต้นยางขาวๆนึกว่าน้ำยางท่วม นะครับที่ไหนได้เป็นน้ำฝนเปล่ามาตรวจดูก่อน <laughs> ฝนตอนตกตอนเช้านะครับฝนตกตอนเช้าเนาะ อันนี้ก็เลยเข้ามาในสวนยางเนาะมาดูหน่อย นะครับพอยางก็กรีดช่วงสักพักก่อนหน้าฝนตกนะเมื่อเช้าฝนตกหน่อยๆนะไม่ตกเยอะ แต่มาเห็นต้นยางนะน้ำขาวๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันน้ำหรือว่าน้ำยาง <laughs> โอ้ถ้าน้ำยางนี่เฮนะ ก็เต็มถ้วยทุกถ้วยเลยขาวขาวไปหมดเลยนะครับวันนี้แอดมินนะพา มาเที่ยว ดูในสวนกันเนาะ นะครับหลังบ้านแอดมินนี่เองนะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะที่ติดตามเนาะกับกุ้งบางสะพานเนาะช่วงนี้ก็ห่างหายไปสักพักนะด้วยสุขภาพนะครับเดี๋ยวไปชมนะที่บรรยากาศนะ สวนยางตรงหลังบ้านนี้เนาะนะครับ โอ้โหถ้วยนี้ล้นเลยนะครับ โอ้ น่าจะเป็นโอ้ถ้าน้ำยางขนาดนี้รวยเลยนะ <laughs> ไม่กี่ชั่วโมงนะครับน่าจะเป็นน้ำฝนผสมด้วยเนาะถ้วยนี้ นะครับ เมื่อเช้าออกมาทางหลังบ้านเอา ทำไมมันขาวเต็มเร็วจัง <laughs> นะครับ นี่ก็กรีดไว้เนาะอยู่ติดกับหลังบ้านนี่ นะครับ ก็ตกนิดเดียวนะครับฝนตกปล่อยๆเนาะแต่น้ำก็ไหลมาเต็มถ้วยเนาะ ที่นี่ทำเป็นขี้ยางนะครับไม่ได้ขายยางน้ำหรือยางแผ่นอะไรก็มาเยี่ยมชมนะครับฝนตกอย่างนี้ถ้าเกิด ตกหนักๆนะเสียหายเนาะ รายได้ต่างๆนะคนทำสวนยางเนาะก็รู้ดีอยู่นะครับ โอ้ต้นนี้ยังเขินน้ำยางเลยนะ ต้นสมุนไพรกุ้ง นะครับ เดี๋ยวก็เด็ดสักใบเนาะ เป็นสมุนไพร นะครับ ไอ้นี่ก็ เป็นต้นโกโก้นะกุ้งลองเอามาเพาะดูลองดูเดี๋ยวว่าค่อยขยายพันธุ์ นะครับค่อยขยายพันธุ์ไป เอามาลองเพาะดูเดี๋ยวเอาลูกมัน เพาะนะครับโกโก้ ก็มีตลาดส่งออกเนาะกุ้งก็ลองเอามาทดสอบดูก่อน ปลูกตั้งแต่เป็นเม็ดนะฮะนี่ก็2 ปีได้แล้วมั้งนะครับเดี๋ยวก็เอาพันธุ์จากเม็ดนี้เนี่ยมาขยายเนี่ยเป็นลูกโกโก้ นะครับโกโก้ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วเนาะลูกนี้ก็น่าจะเน่าแล้วเนี่ยเอาเม็ดมันดูคัดเม็ดมัน นะครับลูกอื่นก็สุกหมดแล้วเนี่ย นะครับนี่คือลูกโกโก้ นะครับ กุ้งก็ได้พันธุ์มาเนาะจาก บนเขื่อน ทางคลองลอยเนาะนะครับ ได้พันธุ์มาแล้วก็เอามาขยายนะปลูกทดสอบดูสัก4ต้นเนาะในพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อจะแซม ระหว่างในสวนยางนี่นะครับ ลูกมันเป็นลูกเขียวๆอย่างนี้นะครับเนี่ยลูกเขียวๆนะครับก็ให้เขียวๆเหลืองๆสักนิดนะเก็บขายได้นะฮะเด็ดเป็นลูกเลยอย่างนี้เนาะ เอาไปขายได้ลูกก็หนักพอสมควรนะ ก็ตก โลสเมื่อก่อนนี้15 บาทนั่นเดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราผ่าด้วยเอาเม็ดไปล้างด้วยนะครับ ก็มันจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะครับแต่ถ้าเราจะเด็ดลูกอย่างเงี้ยไปขายเลยนะครับออกตลอดนะครับโกโก้เนี่ย นะครับอย่าให้ขาดน้ำนะ ครับกุ้งก็ลองมาทดสอบปลูกแล้วเดี๋ยวจะเอาเมล็ดมันมาขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ เอามาตั้งแต่เป็นลูกเหมือนกันเอามาจากสวนเพื่อนเนาะนะครับร่วงไปมั่งอะไรไปมั่งเนาะกุ้งก็ยังไม่ได้มีเวลาขยายพันธุ์ดีเนาะเนี่ยแห้งไปมั่งไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ลูกก็ออกเห็นไหมครับ บางที ผมมีตลาดที่นี่เขารับซื้อเนาะ จะส่งญี่ปุ่นก็เยอะนะครับโกโก้ นี่นะครับ ก็เอาไปบดเอาไปตากแห้งบดเนาะทำเป็นรสชาติโกโก้ เนี่ยลูกนี้อย่างใหญ่เลย นะครับ แต่อย่างว่าเลยนะต้องดูแลเรื่องน้ำเนาะต้องเดินท่อสปริงเกอร์ดูระบบน้ำ เนี่ยกุ้งก็ลองมาปลูกแซมต้นระหว่างต้นยางดู นะครับหลายๆต้นแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะไม่ได้ดูแลพูดตรงเลยเอามาลองทดสอบเสียบเอาเม็ดมันนะ เม็ดพันเม็ดมันมา เพาะแล้วก็ เอามาปลูก นะครับเสียบไว้แซมไว้หลายต้นนะลองทดสอบดู นะครับเดี๋ยวนู้นสวนไกลๆนู้นกว้างๆเนี่ยไม่ได้ปลูกอะไรมีแต่มะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวจะไปแซมตรงจุดนู้นนะครับ ก็เดินชมไปเรื่อยๆเนาะเช้าๆไม่ได้ไปไหนที่ช่วงนี้ ขาก็เจ็บ <laughs> โอ้โห มีน้ำยางนะครับน้ำยาง หรือน้ำฝนกันเนี่ย เต็มถ้วยไปหมดเลย โอ้ตายแล้วตายแล้ว นะครับ เมื่อเช้ามี ฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับ ไม่ได้ออกมาดูนะครับอันนี้มันน้ำยางหรือน้ำฝนนะเนี่ยนะ ยางเพิ่งกรีดเมื่อเช้านี้ เช้ามืดเนาะ นะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหเต็มถ้วยเลย น้ำยางออกขนาดนี้ รวยแน่ <laughs> นะครับ โอ้ตายตาย โอ้หลายต้นเลยนะครับเนี่ย นี่อีกถ้วยหนึ่งนี่ นะครับ เมื่อเช้านี้ มีฝนตกอยู่นะครับฝนตกปล่อยๆแต่ไม่ตกแรงนะครับ เนาะเดินมาทางหลังบ้านอ้าว ทำไม ถ้วยยางเต็มล้นกันหมดเลยเนี่ยนะ <laughs> เห็นขาวๆเนาะแม่นึกว่าดีใจน้ำยางพุ่งออกขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็น น่าจะฝนเมื่อเช้านะฝนปล่อยๆนะครับ เต็มถ้วยเลยน้ำยางนะหยดติ้งติ้งลงพื้นด้วย นะครับนี่ก็เป็นสวนยางนะหลังบ้านนะครับแอดมิน นะ ยามเช้านะครับบรรยากาศ ในสวนยางที่นี่ก็ จะผสมผสานกันไปนะครับสวนยางมั่งนะครับแล้วก็มีสวนมะพร้าวเนาะ นะครับ สำหรับสวนมะพร้าวนี่ก็ นะครับเกือบเดือนนะฮะเก็บลูกขายได้ครั้งนะตอนนี้ก็มะพร้าวก็ราคาใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะที่สวนยางเนาะเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ น้ำยางเปื้อนขาวไปหมดเนาะมันไม่ใช่น้ำยางแล้วเนี่ยมันน้ำฝนนะเนี่ยนะ โอ้โหเต็มถ้วยเต็มถ้วยไม่งั้นรวยรวยแน่เลย นะครับ ต้นนี้ก็ปกติออกน้อยเนาะ วันนี้เราออกเยอะผิดปกติยัง <laughs> นะครับ ก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศเย็นๆนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ลงทำ มะพร้าวขาวนะครับที่บ้านแอดมินเนาะ ก็ มาแปรรูปกันที่นี่เนาะทำมะพร้าวขาวส่งที่เขาจะไปทำกะทิ นะครับแล้วก็ เราจะคัดนะมะพร้าวนะครับ คัดมะพร้าวลูกเล็กๆนะครับที่ว่า ลูกใหญ่แล้วก็เอาขาย นะครับเป็นลูกไปนะฮะ ลูกเล็กๆก็นำมาแปรรูปทำมะพร้าวขาวนะครับจะมีรถมารับซื้อเนาะทำกันที่โรงเรือนเนี้ยเนาะ นะครับ แต่ยางไม่กี่ร้อยต้นนะครับ ก็มีสองแปลงเนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ฝั่งอยู่ทาง ด้านหลังบ้านแอดมิน ทุ่งฟางๆนู่นก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ ยางไม่ค่อยมีนะครับนู้นจะปลูกมะพร้าวเป็นหลัก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเสมอมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ